สวัสดีครับ วันนี้ช่องเกษตรชาวบ้านจากประสบการณ์จริงนะครับเนาะมื้อนี้ ให้มาเบิ่งการเฮ็ดเกษตรของผมอีกแบบหนึ่งครับ คือ การปลูกมะเขือเทศครับ ซึ่งในแปลงนี้ เป็นการปลูกมะเขือเทศ ลูกท้อนะครับเนาะมะเขือเทศหน่วยใหญ่ครับ ครับแปลงนี้ครับ ความยาวของร่องของมันครับ เจ็ดสิบเอ็ดเมตรครับเจ็ดสิบเอ็ดเมตรกับมีประมาณ หนึ่งร้อยห้าร่องนะครับเนาะ หนึ่งร้อยห้าร่อง ครับช่วงนี้ยังยังบ่ได้ปลูกครับ แต่ข้างบนพุ่นปลูกแล้วครับปลูกไปส่วนหนึ่งแล้วครับ ก็คอยติดตาม อ่าและก็คอยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ครับเน้นแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในด้านการเกษตรนะครับเนาะ อ่าหลังจากปลูกหมากฟักแล้วก็ลงมะเขือเทศต่อครับ อ่าฟัก ก็เซาดินบ่ได้ครับเซาที่บ่ได้แต่ทีมงานปลูกอยู่ อ่าสามสิบกว่าไร่ครับ แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งอีกแปลงหนึ่งปลูกไป อ่าเจ็ดไร่นะครับเนาะอ่าเป็นหมากฟักหอม แต่สำหรับแปลงนี้ครับปลูกมะเขือเทศครับมะเขือเทศลูกท้อครับเดือนนี้เป็นเดือนอ่ากันยายนครับวันนี้เดือนกันยานะครับเนาะวันที่ อ่าสิบ สิบหก กันยาครับ ครับ ใช้ต้นกล้าประมาณ สองหมื่น ครับ สองหมื่น กว่าต้นครับ สองหมื่นสามพัน ต้นครับ ในแปลงนี้แล้วก็ อ่าสิเหลืออีกแปลงนี้ครับ แปลงข้างหลังนี่ครับยังบ่ได้ปลูกครับต้นแปลงนี้ครับ แต่แปลงนี้ก็จะปลูกเป็นมะเขือเทศอ่าลูกท้อคือกันครับ ครับตอนนี้กับ พนักงานพ่นฮอร์โมนครับ พ่นฮอร์โมนมะเขือเทศครับ เพิ่งปลูกไปได้สองสามมื้อครับข้างบนนี้ ก็คอยติดตามการปลูกมะเขือเทศของผมครับว่าสิ ไปรอดบ่ครับเพราะว่าดินลักษณะนี้ส่วนมาก สิเป็นโรคเหี่ยวเขียวนะครับเนาะ ยืนต้นตายครับ ครับซึ่งข้างบนนี่ครับปลูกได้หลายมือเลยครับ ได้สองมือสามมือเลยครับกำลัง กำลังเริ่มติดนะครับเนาะ อย่างที่ผมได้เว้าให้ที่เราได้ ฟังครับว่าการเกษตรของผมครับ บ่ได้แต่หมักฝักอย่างเดียวเฮ็ดหลายๆอย่างครับบ่ว่าสิเป็นมะ พริกมะเขือเทศครับหรือว่ามะเขือขาว หรือว่ามะ แตงครับ ครับ สิ่งรองครับย่างมากับไกลครับพี่น้อง หนึ่งร้อยห้าร่องครับร่องละ เจ็ดสิบกว่าเมตร ครับพูดเลยครับจนถึงหนทางเลยครับ ผมจะให้ไปเบิ่งอ่ามะเขือเทศครับ มะเขือเทศอ่า ใส่ส้มตำเฮานี่แหละครับมะเขือเขือใส่ส้มตำเฮานี่แหละครับที่ปลูกไปก่อนครับให้เบิ่งว่ามันเจริญเติบโตส่ำใดแล้วครับ ครับนี่เป็น อ่าแปลงปลูกมะเขือมะเขือเทศใส่ตำมะฮุ่งมะเขือสีดาบ้านเฮาเลยครับ พันธุ์หลายพันธุ์อยู่ครับ ครับแปลงนี้เพิ่งอ่า ปลูกได้ประมาณ เจ็ดแปดมือครับพี่น้อง กำลังเริ่มติดครับ กำลังลำเริ่มมาที่ได้ ขึ้นค้างครับ ใหญ่แล้วครับกำลังเริ่มจะได้ขึ้นค้างนะครับเนาะ ครับ อันนี้คือเป็นมะเขือเขือ อาจจะตำมะฮุ่งบ้านเฮานะครับเนาะมะเขือเทศพวกสีดาพวก อ่าหลายๆอย่างครับ จากพันธุ์อย่างผมก็จำพันธุ์บ่ได้เลยครับ ครับมาเบิ่งแปลงที่ ปลูกก่อนครับอันนี้แปลงนี้ อ่าร่องนี้เป็นเป็นร่องที่ปลูกก่อนนะครับเนาะเป็นมะเขือเทศใส่ตำมะฮุ่งเฮานี่ครับปลูกก่อนครับกำลังเริ่มงามครับนี่ครับ กำลังเริ่มออกดอกออกหน่วยออก ครับบางต้นก็ เป็นโรคเหี่ยวเขียวคือกันครับกำลังเริ่มอ่าเป็นโรคเหี่ยวเขียวครับแต่ก็มีการอ่า พยายามกำจัดโรคเหี่ยวเขียวบ่ให้มีครับ กับเบิ่งว่าสิเฮ็ดสำเร็จบ่ครับ เพราะดินถ้าเป็นดินเนี่ยดินลักษณะนี้ส่วนมากครับมันสิ อ่ามักเป็น มักตายเป็นโรคเหี่ยวเขียวด้วยครับเนาะที่ผมเคยเฮ็ดมาคือถ้าเป็นดิน อ่า ลักษณะอยู่ในป่าลักษณะนี้แหละเวลามันตายแล้วตายหลายครับพี่น้อง ครับ แต่ที่เห็นอ่ามันห่างแบบนี้ครับ คือทีแรกมันตายครับตายแล้วบ่มีต้นมาซ่อมครับ ก็เลยเฮ็ดให้มันห่างครับเพิ่งได้ต้นมาก็ อ่าแซมไว้ซ่อมไว้ซื่อๆครับอ่าจักสิใหญ่บ่ใหญ่ครับก็ กันไว้ครับเพื่อตัวหนึงตายยังยังตัวหนึงเนาะครับเนาะ ครับเบิ่งดอกครับ ดอกสมบูรณ์เลยครับ ครับมื้อนี้ก็ อ่าเป็นการเฮ็ดร่องครับจ้างพนักงานมาหลายอยู่ครับมื้อนี้ จ้างลูกน้องมาหลายอยู่ครับเป็น สิบกว่าคนครับ สิบห้า สิบหกคนครับจ้างมามื้อนี้ครับ ครับกำลังจะได้ อ่าขึ้น ขึงเชือกอีกรอบที่สามครับตอนนี้สองรอบแล้วครับ รอบที่สามจะได้ครึ่งนี้แล้วครับ ขึ้นไวครับมื้อหน้าเพิ่งเฮ็ดนี่ครับ ใหญ่ไปแล้ว ครับไปหลังจากปลูกมะเขือเทศแล้วก็จะมีการปลูกมะพริกครับ มะพริก คาดว่าสิปลูก ถ้าบ่มี เหตุการณ์หยังถ้าบ่มีอุปสรรคหยังก็อาจสิ ปลูกประมาณสิบแปดไร่เนาะครับเนาะมะพริก ครับต้นมะเขือเทศต้นนี้ครับพี่น้อง สมบูรณ์หลายครับ ครับยอดพี่น้องครับ ต้นดอกตัวนี้ก็ดอกหลายครับพี่น้อง เห็นเริ่มเห็นเป็นหน่วยน้อยๆเลยแหละครับเริ่มมีหน่วยแล้วมีมากมีหน่วยแล้วครับ ครับ ครับกระเบิง ภาพรวมการปลูก มะเขือเทศของผมนะครับเนาะ ครับซึ่งร่องหนึ่งนี่ครับ อ่าเป็นมะเขือเทศ ใส่ตำมะฮุ่งบ้านเฮาครับร่องหนึ่งความยาวของมันก็ร้อยสามสิบกว่าเมตรครับ เป็นต้นมะเขือเทศก็สามร้อยยี่สิบสองต้นครับ แถวหนึ่งสามร้อยยี่สิบสองต้นครับ ครับซึ่งแปลงนี้มีอยู่สิบเก้าร่องนะครับเนาะสิบเก้าร่อง ก็ สิบเก้าร่องกับร่องละสามร้อย ยี่สิบสองต้นครับพี่น้องหลายพันอยู่ครับ เบิ่งการเทงานครับ เบิ่งการเทงานครับ
แบกไปลูกบาบาเลย
ครับครับ แข็งแรงขนาดครับ YouTube
ช่อง YouTube ชื่อ
การว่านขี้ไก่ครับพี่น้อง
ตั้งชื่อช่องอยู่แบบ YouTube
ติดตามได้เลยครับเด้อช่องเกษตรชาวบ้านจากประสบการณ์จริงครับ เบิ่งการเกษตรแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเกษตรครับ
จะรับแล่นลงหนองเท่าไหร่
หว่านขี้ไก่ครับใส่ร่อง ครับซึ่งมื้อนี้ก็จ้างพนักงานมาเพื่อ อ่าเห็นร่องนะครับเนาะคุมพยางเลยก็ วางสายน้ำหยดคุมพยางนะครับเนาะหว่านขี้ไก่หว่านหลายๆอย่างครับ เฮ็ดมื้อนี้ครับ ซึ่งในที่แปลงนี้ครับบ่สามารถที่สิ อ่า เอารถไถใหญ่มาเฮ็ดได้ครับมันมีตอยางครับ ตอยางมันอยู่ไกลอยู่ไกลกันครับไถไปจักหน่อยก็ตำตอยางครับซึ่งรถไถเดินตามเท่านั้นที่เฮ็ดได้ครับเบิ่งต้นกล้าของพวกผมครับ อ่าเบิ่งต้นกล้า เบี้ยมะเขือเครือของผมนะครับเนาะเบิ่ง ครับ ครับเบิ่งพนักงานครับ
หลักหัวสิไข่ เอาเบิดคุหันเราบ่มีใบมะกรูดบ่เฮ้ย ยังหมกพริกดิบด้วยบาทนี่
เออ พนักงานครับมื้อนี้
ยังหมกพริกดิบ ยังหมกพริกดิบด้วยบาทนี่
มะเขือพอดีกินกับพวก
ตอนเที่ยงครับพักผ่อนแล้วก็มีครับ เบิ่งครับพักผ่อนในรถ
ท่วมเหมือนกันแหละหลายรัฐ เออ สร้างว่าน บ่ท่วมมันบ่ท่วมป่านนั้นมัน พอดีท่วมลำปีง่ายนะ
เบิ่งพนักงาน
พอดีเฮาว่าถ้าป่านะ ยามเมื่อคืนน่ะ มันทั้งหมู่หลายนะ
ครับขอติดตามการเฮ็ดเกษตรของผมนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ